บักโม่กันเฮาสิเฮ็ดไร่ผสม ปลูกข้าว แล้วก็ปลูกมันเนาะปลูกมันเสร็จแล้วเฮาก็ติดตามด้วยบักโม่ผลผลิตเฮาก็สิมาเบิ่งพี่น้อง นี่คือเมล็ดเมล็ดเมล็ดอันบักโม่ ที่เฮาสั่งมา เมล็ดแตงโม เฮาก็สิมาปลูกสิใส่สองเม็ด กันตรงกลางไหมมาลูก ห่างๆเนาะมันบอกพ่อบอกห่างๆบอก
มัน
สองเม็ดพี่น้อง เพื่อว่า ลงต่ำๆมือ นี่เฮาก็สิปลูกเอาแต่นิดหน่อยลงนี่ใส่อยู่ประมาณนี่ปลูกใกล้กันบ่ได้พี่น้องเพื่อเครือเครือมันออก เพื่อเครือมันออกไหม มันสิงอกบ่ เบิ่งผลผลิตว่ามันสิงอกส่ำใด กับเบิ่งปลูกตอนช่วงหน้าฝนเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งว่า มันสิยั่งหรือสิรอดจะมารอดูผลผลิตเฮา มันห่างไปบ่ ช่วงนี้ที่จริงเป็นช่วงฤดูการทำนาแต่ว่าถ้าอยากเฮ็ด ไร่ผสม <coughs> ปลูกแตงโม เบิ่งว่ามันสิได้บ่ เดี๋ยวมาเจอใหม่เนาะพี่น้อง
เราจะมาปลูกแตงโมกับป้ากัน
มาลูก
เราจะมาปลูกรอถึงสามเดือน แล้วมาดูกันหน่อยว่าจะเกิดไหม
อืมอ่ะตรงกลางนะลูก
โอเค
ร้านก็ปลูกพี่น้องใส่ตรงกลางฝนก็มาตกตรงกลางมันบ่กลางเท่าใดเนี่ยลูกกลางกลางคู่เนี่ยมันแอบพุ่นน่ะเอาไว้กลางๆอีกสร้างมันอันนั้นแล้วคุ้มต่อไป คุ้มต่อไปอยู่ตรงนี้ประมาณนี้เออ
สองนาที
อยู่กลางมัน บ่ว่างป่าว่างเห็นบ่ปังป่าเหยียบน่ะ
ไหน
เออเบิ่งกลางเออเบิ่งคู่มัน
อ๋อตอนนี้
บ่นี่นี่นี่เบิ่งนี่นี่นี่ตรงนี้
อ๋อ
นั่นแหละเบิ่งคู่เฮาเบิ่งตรงนี้ให้มันอยู่กลางพอสิปลูกแล้วพอสิปลูกอันบักข้าวโพดลงอีกพี่น้อง หน้าเพิ่นสิข้าวโพดมาลงอีกฮะแล้วอยู่ตรงนี้เฮาดูเบิ่งตรงนี้เป็นหลักนี่นี่ ถอดเกือบได้ป่ะ <laughs> เรื่องเรียนสอนสอนการบ้านภาษาอังกฤษแล้วกะมาปลูกโม่ซอยกันพี่น้อง
เป็นอย่าง
พากับหลานกับหน้า มาซอยเพิ่น เออใส่เข้าไป นี่แหละเด็กดีว่าเฮ็ดการบ้านเสร็จงานบ้านเสร็จกะซอยกันปลูกบักโม่ เพื่ออนาคตใหญ่ขึ้นจะได้เฮ็ดเป็น หัดเฮ็ดไว้ลูกอนาคตเธอบ่อยากเรียนหนังสือเรียนจบมา ลูกฉันไอ้ไก่โพดนะเขาจะไปปลูกตรงนั้นป้าบอกแล้วเบิ่งเบิ่งหลักเป็นตรงกลาง เบิ่งตรงที่เราปลูกรอบแรกนะเราก็ใส่ตรงนี้คือเราปลูกมันนะแล้วก็ใส่ตรงนี้นี่กลางมันนะเบิ่ง ระวังช่องไฟมันนำเออ เอาไปปลูกเบิ่งดีๆแล้วเราก็เบิ่งช่องไฟมันตรงกลางนี่ นี่ แล้วก็เบิ่ง มันเบิ่งเบิ่งอันคู่มันน่ะให้มันอยู่กลางมันจังบ่แอบไหมมันเบี้ยวดิ อืม เออ หอดดูหอดใส่หูอยู่บ่จำดูเอาสิบ่กดให้เบิ่งคู่มันนำคู่มันอยู่ตรงกลางป้าเห็นไดแล้วก็อยู่ตรงนี้ซะเบิ่งคู่มันจะไปใส่ให้แอบข้างไรเพิ่นว่าข้างๆเพิ่นสิปลูกข้าวโพดเด้ พ่อเจ้าน่ะเออ อืม แต่เบิ่งข้างนั้นดูได้บ่ อ่ะเฮ็ดแปลงดูข้างหน้านี่ เฮ็ดข้างหน้าไปดู ป้าสีเบิ่งให้เออเบิ่งว่าเบิ่งเบิ่งหลุมที่เขาปลูกเป็นหลักเป็นแรกตัวแรกเป็นหลักเอออย่ายับลงยับให้มันอยู่กลางเลย ถ้าเบิ่งหลุมที่เขาฝังรอบแรกว่ามันตรงกลางบ่กลางคู่บ่กับร่างเอายับขึ้นอีกเบิ่งเบิ่งน้ำหันมาเบิ่งคู่แรกเออนั่นแหละเบิ่งทุกครั้ง โอเค อ่าโอ้เก่งว่าเยี่ยม เป็นยังไง ปลูกที่แล้วเขาก็ได้อยู่เนาะได้ผลผลิตอยู่ดิปีที่แล้วเนาะ เออได้เงินใส่กันอยู่ดิเฮา <laughs> เอาไปไปปลูก ปลูกแตงโมเที่ยวนี้พี่น้อง จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe คลิปนะให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อเธอสิได้แต่ละคลิปกันตากฝนตากนั้นกับหลาน จะงามได้สิได้พานน้ำเขาบุ ก็เมื่อยอยู่ดอกเธอกระท้อดอกพี่น้องเนาะ ฝากเป็นน้ำกำลังใจให้กันเนี่ย เพราะว่าเฮ็ดคลิปมานี่ก็เป็นโอ้เป็นปีกว่าอยู่ในห้องสองปีละ คือว่าล่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก็บ่ได้นั่นหลายถ้าได้ก็ดีเนาะ บ่ได้ก็ ถามว่าบ่ได้ก็แย่คือเอาล่ะ <laughs> แต่ก็บ่ถอยสู้ต่อไปพี่น้องแต่ละคลิปมันก็ยากสิล่ะเธอสิได้แต่ละคลิปกัน ชีวิตก็บ่มีหยังชีวิตบ้านๆกะ ลูกเซาไร่เซานา ไปอยู่ไกลปานใดก็ต้องกลับมาอยู่บ้านให้เก่านะพี่น้อง ปลูกผักปลูกมีปลูกสวนปลูกไร่หยังก็ว่าไปปลูกข้าวปลูกน้ำ ซอยกัน เออเก่งไว้ผลสิแล้วก่อนป่าก่อน โอเคพี่น้องเจอกันไหมเนาะฝาก thank you so much guys. We have the plan planning watermelon watermelon in the evening. It is now is raining. Let to see after one week how is it grow. Now we have the sand sand watermelon. My need she help me planning. โอเค สู้ๆไหม <laughs> สู้ฝนตก โอเค พี่น้องแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ พี่น้องเฮาก็สิ บัวเฮาก็สิมาเฮ็ดกลางคืนยังบ่แล้วกับหลานดูจนหนาวหมอกหนาวม่อมกัน ปลูกฮ้อนบักโม่ปลูกฮ้อนหยังฮ้อนใส่ลูกเมื่อกี้นี่ฮ้อนนี่เนาะปลูกบักโม่พร้อมอันนี้ปลูกข้าวโพดแซมน้ำพี่น้องเป็นผลผลิตใหม่เฮ็ดฮอดกลางคืนเหลืออยู่สามแถวบ่แล้วบักโม่เบิดก่อนหาลูกอะค่อยๆเบาๆ ยินหงบ่พวกเจ้า ซักลงพี่น้องต้องได้ซักที่เอาเนาะถ้าซักจึกเลย เฮ็ดกลางคืนพี่น้องหลานกับหลาน ช่วยกัน โอ้ยเหม็นขี้หมูเลยพี่น้อง อากาศบ่บริสุทธิ์ ซักลงไป นี่หูมันหลก ใกล้ละ โอ้โอ้โอ้ เป็นไงสู้ๆใช่ไหมสู้ๆดิ โอ้
สู้
สู้ๆใกล้แล้ว หลานเก่งนี่นี่ งานบ้านงานเรื่องก็เก่งเฮ็ดการบ้านสอบได้ที่สองพุ่น เฮ็ดสวนซอยพ่อพุ่นคักบ่ เวลาลูกเกษตรกร ลำบากก็อดทนเอาพี่น้องเอ้ย ป้าซักแล้วนี่ว่าฟังนี่เนาะ
เกษตรกรยาเขียงค่ะ
ขี่กระตอนยานขี่ขั้นขากใช่ไหม ยานกบยานเขียด <laughs>
อยากจะ
ลูกสาวหน้ายานกบยานเขียดว่าว่ากินกบกินเขียด <laughs> ว่าเป็นยังดอกเฮ็ดเวียกเก่งกับพ่อแล้ว อนาคตกันนี่แหละที่ให้ที่หน้าก็จะเป็นของ อีหลานี่ตัวเฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆเห็นบ่ฮู้มันนี่ ป้าซักมันนี่ ลูกสาวเดียว มรดกเต็มพี่น้องเอ้ย หน้าโคกหน้าทงมีเบิดหอดบ่อยู่ใส่ปะ
ตอนนี้
เออเห็นหุ่งอยู่ปะ หน้าโคกหน้าทงพุ่นละพี่น้องเอ้ย อืมสนาเลิศอ่าเสร็จแล้วกับเทว่าเสร็จกับว่าเสร็จดีพี่น้องเพราะว่าหยังเหลือสามแถวพุ่นเหลือสามแถวทั้งพุ่น เราสิมาซ้ำกันมื้ออื่นก็ค่อยว่ากันเหลือในบักโม่พ่ออาลูกปิดคลิปเสร็จแล้ววันนี้มื้ออื่นยังมาต่อการกับสิไปโรงเรียนกับสิมาเฮ็ดกับหน้าตัว
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป
ว่าจะซ่า
ของหนูและป้า ขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่ thank you น้ำลูก
Thank you.
<laughs> Thank you so much ว่าภาษาอังกฤษขอบคุณสุขุสุขคนที่เขามารับชมคลิปนี้เด้อค่ะเด้อเฮ็ดจนค่ำจนมืดบ่ดูพุ่นพระอาทิตย์พี่น้อง มึงดูเพื่อสิได้แต่ละอันเฮ็ดจนค่ำจนมืดฝากเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งติดตามเด้อพี่น้องเด้ออย่าทิ้งกันเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันสู้ๆเนาะ สู้ๆทุกคนทั้งกันเนาะยามว่างสาวไทบ้านก็สิไปหายามจังซี่ล่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดไร่ซะหน้าซอยกันกับหน้า กับหลานกราบขอบคุณสุขุสุคนที่อยู่เมืองนอกประเทศเพื่อนบ้าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ฝากไว้ตรงนี้ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลาย Thank you so much guys for watching my video. uh, we just to finish is planting uh, a corn and watermelon, but look like the finish, but it's not finished. Have the tree he tap to over there. Tomorrow have to do again. We work until it's to it's too dark. See you next time. Bye bye.
บ๊ายบาย